แล้วมาตรการในการป้องกันยาเสพติดโดยเฉพาะการป้องกันผู้เสพรายใหม่ล่ะครับเด็กหรือเยาวชนที่ต้องการจะทดลองเยาวชนกลุ่มเสี่ยงกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยเรามีมาตรการยังไงครับที่จะไม่ให้เขาไปยุ่งกับยาเสพติดครับ
ครับ
คือในปีที่ผ่านมานะครับเราได้ดำเนินการป้องกันทางกระทรวงยุติธรรมซึ่งปปส.ในสังกัด ที่อยู่ในสังกัด ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ได้จัดเป็นหลักสูตรซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่มีอยู่ในหลักสูตรก็คือจัดอบรม 2-3 วันซึ่งมันไม่ค่อยได้อะไร
ครับ
การป้องกันก็คือในระดับเด็กเล็กเนี่ยเราใช้หลักสูตร EF นะครับสำหรับเด็กเล็กนะครับ แล้วก็เด็กประถมมัธยมเราตอนนี้เราเขียนอยู่ในหลักสูตรนะฮะมีการใช้เรียนใช้สอนในหลักสูตรจะให้เด็กมันปูพื้นตั้งแต่อนุบาลขึ้นไป จนถึงระดับอุดมศึกษาตอนนี้เราก็ โคกับหลายมหาวิทยาลัยนะครับที่จะเอาหลักสูตรเรื่องของงานความรู้เรื่องยาเสพติดงานป้องกันทั้ง กฎหมายยาเสพติดเนี่ยใส่ในระดับมหาวิทยาลัยเข้าไป และที่ปีที่ผ่านมาเราก็ใช้ อยู่ในหลักสูตรของนักศึกษาวิชาทหารนะครับที่ทำไปแล้วเนี่ยนะฮะนี่คือการป้องกันในระบบสถานศึกษานะครับ
ครับ
มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งเรื่องนอกระบบสถานศึกษาเนี่ยนะครับมันก็จะมีในกลุ่มของกลุ่มพวกแรงงานพวกอะไรในกระทรวงแรงงานแล้วก็เป็นเจ้าภาพหลักในการที่จะดำเนินการป้องกันนะครับ นี่คือเรื่องการป้องกันและที่เราทำเพิ่มมาก็คือเรื่องของเอาเยาวชน ระหว่างประเทศใน ลุ่มน้ำโขงเนี่ยนะครับเป็นผู้แทนเยาวชนมาซึ่งปปส.ก็จัดทำเป็นรุ่นแรกเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เอาตัวแทนเยาวชนของ5ประเทศนะครับจริงๆมีจีนอีกประเทศแต่ว่าจีนติดเรื่องของสถานการณ์โควิดจึงส่งออกมาไม่ได้เนี่ย5ประเทศนี้ก็ร่วมให้เด็กเยาวชนน่ะได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกันนะครับไปหลายประเทศนะครับมาประเทศไทยไปประเทศลาว พม่านะครับแล้วก็ให้เขาทำกิจกรรมร่วมกันประมาณ10 กว่าวันนะนี่ที่คือที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะแต่ในประเทศนะครับแต่เราก็จะขยายไปกับประเทศในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนี่คือเรื่องงานป้องกันครับ
ครับ อืม ครับ